ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องมากรีดแผลนะครับ กรีดให้อากาศมันเข้าได้นะครับ เพื่อทำแบบนี้ ประมาณ หกเจ็ดวันนะครับ พอครบหกเจ็ดวันเราก็สามารถมาเปิดผ้าได้เลยนะครับ ให้ยอดตัวนี้มันอ้วนขึ้นแข็งแรงขึ้น กันกันพลาดนะครับ กันเราตัดตัดปุ๊บ แล้วเราพลาดไปโดนยอดมันจะหักง่ายครับ ผมก็เลยต้องปล่อยให้ยอดที่เราเสียบ ใหม่แข็งแรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตัด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนบ้าทำสวน ผมชื่อบิ๊กตูนะครับ หลังจากที่ผมได้ ทำคลิป เสียบยอดทุเรียนบ้านไปเป็นทุเรียนพันธุ์ไว้เพื่อนๆดูเมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าวันที่แล้วนะครับ วันนี้ถึงเวลาที่ผมจะมา ทำอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งเป็นเคล็ดลับสำคัญมากๆนะครับ เคล็ดลับสำคัญมากๆในการเสียบยอดทุเรียนนะครับ ให้ให้มันติดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูในช่องของผมได้นะครับ ผมทำวิธีสอนมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดู ขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งนะครับสำคัญมากๆครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือต้นที่ผมเสียบยอดไปแล้วนะครับ เสียบยอดไปประมาณยี่สิบวัน นี่ครับ หลังหลังจากที่เราเสียบยอดไว้ ยี่สิบวันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องมากรีดแผลนะครับ กรีดให้อากาศมันเข้าได้นะครับ เพื่อให้ ยอดมันปรับ ปรับสภาพอากาศก่อนนะครับ และกรีดให้น้ำออกด้วยครับ มันจะมีน้ำซึมเข้าไปข้างในครับนี่ครับ น้ำจะไหลโจกออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เรากรีดให้น้ำออกแล้วก็เพื่อ ให้ ยอดของเราปรับสภาพอากาศได้นะครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ ถ้าเปิดถ้าเปิดพลาสติกออกเลย มันจะ นอกอากาศนะครับ นี่ครับ กรีดแบบนี้ครับกรีดเหมือนที่ผมทำให้ดูครับกรีดตามตามันนะครับ กรีดแก้พอให้ อากาศเข้าได้นะครับ ทำแบบนี้ทุกๆต้นนะครับ ที่เราเสียบยอดไว้ ประมาณนี้ครับ ทุเรียนที่ผมเสียบก็ อายุประมาณหนึ่งปีนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆต้องทำตามที่ผมว่าแล้วรับรองโอกาสที่จะติด ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ที่มันไม่ติดส่วนมาก เป็นเพราะมันนอกอากาศครับ หลายๆคนยังไม่เคยบอกนะครับยังยังไม่ยังไม่เคย ยังไม่เคยรู้นะครับ ว่าเราต้องทำแบบนี้ก่อนบางคนเปิดไปเลยนะครับ ถ้าฟุกก็ติดไปถ้าไม่ฟุกมันก็จะนอกอากาศตายนะครับ นะครับ ผมติดเอาไว้หลายต้นนะครับ ผมจะมาทำทุกต้นครับ กรีดให้น้ำออก แล้วก็กรีดให้อากาศเข้าได้นะครับ ทำแบบนี้ ประมาณ หกเจ็ดวันนะครับ พอครบหกเจ็ดวันเราก็สามารถมาเปิดผ้าได้เลยนะครับ เนี่ย ยอดทุเรียนของเราจะ ติดนะครับจะไม่เหี่ยวจะไม่แห้งตายนะครับ เป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากๆเลยนะครับขั้นตอนนี้ ถ้าไม่ทำก็คือไม่ติดนะครับ เนี่ยสภาพใบทุเรียนที่ไม่ได้ฉีดยา สี่ห้าเดือนนี่นะครับ ไม่ค่อยสวยหรอกครับแต่ก็พอไปวัดไปวาได้ครับ นี่ ผมผมติดตาไว้สองสามต้นนะครับ นี่ครับเพี้ยแมลงก็มีนะครับที่ผมไม่ฉีดยาแต่ผม รับได้นะครับนี่ครับแบบนี้ นี่คือเพี้ยไก่แจ้หรือเพี้ยแป้งนะครับ มีปนกันนะครับ เพี้ยแบบนี้มันแค่ทำให้ใบใบหยิกใบงอเฉยๆนะครับ นี่ครับหลังจากที่ว่าเรากรีด แผลให้อากาศเข้าแล้วนะครับ ผมจะตัดต้นตอของมันเลยนะครับแต่ผมจะตัดเนื้อเนื้อแผลที่ผม ติดเสียบยอดไว้นะครับ นี่ครับ สมมุติแผลอยู่ตรงนี้นะครับแผลสุดที่ตรงนี้ผมจะตัดตรงนี้นะครับ ผมจะตัดตรงนี้ ตัดให้พ้นแผลไปสักนิดนะครับ ผมจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับ พอได้สักเดือนสองเดือนผมจะมาตัดข้างล่างนี้นะครับตัดตรง บนแผลที่เรา ติดติดยอดเลยนะครับตอนแรกเราต้องตัดตรงนี้ก่อนนะครับ ผมตัดเพื่อให้ยอดมันอวบให้ยอดมันแข็งแรงนะครับ เพื่อไม่ให้ยอด มันไปเลี้ยง ข้างบนนะครับ มันจะได้เลี้ยงยอดที่เราติดนะครับมันจะได้โตไวๆครับ เดี๋ยวผมตัดเลยครับ นี่ครับตัดไปเลยนะครับตัดประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับพอยอดยอดยอดที่ผมเสียบเริ่มโตได้ดีผมจะมาตัดแถวๆนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะมาตัดแถวๆนี้เพื่อให้มันเป็นต้นเดียวกัน รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ นี่ครับ นี่คือ ต้นที่ทำแบบผมว่านะครับนี่ครับนี่ครับมันจะไปขึ้นเป็นต้นเดียวแบบนี้กันไวนะครับมันจะขึ้นตรงแบบนี้ กันไวกว่านะครับถ้าเราไม่ตัดมันจะค้ำอยู่ครับ มันจะค้ำตอนนี้ครับ นี่ครับเนี่ย เนี่ยมันจะค้ำตอตอนนี้ครับ เนี่ยผมต้องตัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อมัน ลำต้นจะได้ขึ้นตรงนะครับ ลำต้นมันจะได้ขึ้นตรงครับ ไวกว่าเราปล่อยให้มันผุเองนะครับ ปล่อยให้มันผุเองหลายปีครับกว่ามันจะผุเอง ทั้งที่ดีเราตัด ตั้งแต่ หนึ่งเดือนนี้ก่อนนะครับเนี่ยให้ยอดให้ยอดตัวนี้มันอ้วนขึ้นแข็งแรงขึ้น การการพลาดนะครับการเราตัดตัดปุ๊บ แล้วเราพลาดไปโดนยอดมันจะหักง่ายครับ ผมก็เลยต้องปล่อยให้ยอดที่เราเสียบ ใหม่แข็งแรงก่อนนะครับก่อนที่เราจะตัด ก็ประมาณนี้นะครับเคล็ดลับของผม เอาไปทำตามกันได้นะครับ ผมขอบคุณและดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนดูวิดีโอคลิปของผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย หรืออยากทราบแนวทางเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียน เพื่อนๆก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมรู้ผมจะมาตอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบแนวทางเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียนของผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องของผมได้นะครับ ผมทำไว้หลายเรื่องมากๆครับ เข้าไปดูได้ครับมีประมาณเป็นร้อยกว่าคลิปครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณครับ